จ๊ะเอ๋ อันนี้บ้านใหม่ค่ะ บ้านของเด็กๆ แก๊งฝรั่ง <laughs> อันนี้ตัว test ค่ะ ตัว test ให้ test หน่อยเป็นไง บ้านสวยไหม อยู่ได้ไหม อันนี้จะตั้งชื่อว่าบ้านอะไรดีล่ะ บอลลูน บ้านบอลลูน ของถุงเงินถุงทองเขา <laughs> ช่างออกแบบให้ค่ะ ดัดแปลงมาจากตะแกรงพัดลม ตอนแรกก็จะไปหาซื้อที่ร้านขยะค่ะ มือสอง ทุกครั้งอะที่ไปก็จะได้แบบตะแกะกรงมาเลย เป็นกรงสำเร็จที่ว่าเขาเอาไปขายทิ้งเนาะ ก็ไปเจอเกือบจะทุกรอบแต่มารอบนี้ไปไม่ได้ ช่างก็เลยดัดแปลงเอากรงพัดลมมาทำให้เลย ทำเป็นฝาปิดเปิดให้ ทำตั้งแต่ เอ่อ ประมาณเที่ยงแล้วเพิ่งเสร็จค่ะ <laughs> ใช้เวลานานมาก เพื่ออยากให้เด็กๆอยู่แบบสนุกสนานเฮฮามีที่วิ่งเล่นค่ะ มีบันไดด้วยเออนี่เขามอง ว่าไง เทสบ้านน้องผ่านไหม ผ่านไหม สำรวจซิสำรวจ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัว test นะคะ ไม่ใช่ตัวอยู่ <laughs> ตัวเดียวก็เต็มกรงเลย <laughs> อยู่ตัวเดียวก็อึดอัดแล้ว เดี๋ยวจะเอาแก๊งเด็กเข้ามาอยู่นะคะอุ้ยดูสำรวจ ตัวนี้เลี้ยงติดลูกอยู่เลี้ยงลูกอยู่เลยเลยชแวบเอามาดูอ่ะแน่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 อันนั้นขวดนมน้อง ขวดนมน้อง เอ้เอ้ขวดนมน้อง ขวดนมน้อง <laughs> ไปเลยให้ test บ้าน test บ้าน เออ นี่ค่ะเดี๋ยวฟัง มีชั้นสองบันไดไต่ขึ้นด้วยไต่อ้า เอ้ย มีบันไดไต่ขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะแล้วเขาจะไปแล้วผู้ test ผู้ test จะไปแล้ว นี่ค่ะ ถ้าทางจะห่วงลูก เพราะว่าเขามีลูกน้อยที่ต้องเลี้ยงด้วย <laughs> มันยืดมาหาแล้ว <laughs> นี่ค่ะ มีบันไดลิงไต่ขึ้นชั้นสองไว้ให้เด็กน้อยเขาวิ่งเล่น ที่นี่เน้นความสุขค่ะ อยากให้เขามีความสุขมีที่วิ่งเล่น เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อ้าวเดี๋ยวเอาตัว test เอารุ่นพี่รุ่นพี่ไปเก็บก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอารุ่นน้องมา test แล้ว ให้รุ่นน้องมาอยู่บ้านของตัวเองแล้ว เพราะตัวนี้อยากไปแล้วคิดถึงลูกแล้ว นี่ค่ะ บืบหมุนได้ด้วยนะคะ หมุนได้ตึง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  นี่ test ยืดตัวยืดตัวอยู่ในบ้าน ก่อนที่กรงน้องกินขวดน้องน้องจะพังหมดนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยก่อน นี่ค่ะ ตอนนี้เจ้าของบ้านยังอยู่ในกะละมังอยู่เลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้ตัวก็โตมากแล้ว นอนอยู่นอนอยู่ อ้าว เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านใหม่แล้ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อยู่ไหน นี่ <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของบ้านตัวจริงอยู่นี่ หนาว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  ไหนนับหน่อยอยู่ครบไหม อยู่ครบไหม สี่ตัวครบเลย เอานับหน่อย อันนี้ใครเอ่ย มารายงานตัวไปเข้าบ้านใหม่ก่อนเดี๋ยว เข้าบ้านใหม่ก่อนเลยนะ ไหนเช็คดูซิหล่อไหม นี่ค่ะ อันนี้ตัวแรกจริงๆแล้วกำลังคิดชื่ออยู่ว่าจะให้ชื่ออะไร ตอนแรกก็จะว่าให้ชื่อถุงเงินถุงทองก็ยังจะลังเลอยู่ เพราะว่ามีสี่ตัวต้องให้เป็นแก๊งหน่อยนี่ค่ะ ตาแดง สวยอ่ะยิ้มยิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับ หนูชื่ออะไรดี อันนี้เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ นี่ค่ะตัวผู้ อ่ะเดี๋ยว อืม ไป เข้าบ้านใหม่ เข้าบ้านใหม่ เอาให้เข้าตัวแรกเลย เข้าตัวแรกเลยอะ เข้าบ้านเด้อ เข้าบ้านเด้อ บ้านหนูเอง หนูกลัวอะไรล่ะ บ้านหนู บ้านหนู อ้าว ใครจะเป็นตัวที่สองมาเลย <laughs> วิ่งในกะละมังเมื่อคืน คึกคืนกันทั้งคืนเลย ส่วนตัวนี้นะคะ เขาเป็นคอกเดียวกัน เนื่องจากเกิดจากแม่ชื่อหมอกฟ้าเป็นสายฟ้าหลังลูกครึ่งนะคะ ตัวนี้ตาก็จะติดแม่นะคะ เพราะว่าแม่เขาตาสีดำ นี่ค่ะ ตาเขาจะติดแม่ ตาสีดำ ส่วนตัวก็ติดแม่ออกฝรั่งครึ่งๆ นี่ค่ะ หนูฟ้าหลัง <laughs> นี่ค่ะ อ้าว เข้าบ้านเป็นตัวที่สอง ใครจะเป็นลายต่อไป อ้าว ตัวที่สาม อันนี้เนื่องจากหนูจับแมทไว้แล้วนะคะ เป็นสองคู่ อันนี้ก็เป็นติดแม่เหมือนกันค่ะ ตาดำ อึ๊บโอ้ ไม่ยอม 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 แป๊บเดียวนี่ค่ะ นี่ก็ติดแม่ตาดำ ส่วนตัวเป็นฟ้าหลังลูกครึ่งแต่สีจะเข้มกว่านะคะ จะโทนสีเข้มออกหน่อย อ้าว ตัวที่สาม เข้าบ้านไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวตัวที่สี่ มาแล้วเราเข้าบ้านหน่อยเร็ว อ่ะหนูน่ารัก อ่ะหนูน่ารัก ตัวนี้ก็ติดแม่เหมือนกันนะคะ ตาสีดำเป็นไงคะ สีดำ น่ารัก น่ารัก อ่ะหนูน่ารักอะไรเงี้ยนะ โอ้ยมองเห็นมือด้วย มือเราโดนหนูกัด <laughs> อ่ะหนูน่ารัก เป็นไงคะ ดูกันชัดๆไปเลย ตาเขาสวย ส่วนตัวนะคะ จะได้แม่มา ติดแม่มา ตัวนี้จะติดแม่ซะส่วนใหญ่ แต่สีเขาจะออกเป็นแบบสีเทานะคะ ออกสีเทามน สวยมากเลย ตัวนี้สวยสวยสวย ขอรอชอบ ส่วนชุดนี้คือขอบอกเลยว่าป้อนแล้ว แรกๆก็ทุกครั้งอะค่ะที่ป้อนเนาะก็ตั้งใจจะขายแหละ แต่พอป้อนไปมาก็ผูกพันเขารักเขา เกิดความเอ็นดูขายไม่ลงอีกแล้ว <laughs> พอขายไม่ลงก็ต้องหาบ้านให้เขาอยู่แบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวอันตอนนี้ยังตัวเล็กอยู่ก็จะได้อยู่ในบ้านหลังเล็ก เดี๋ยวพอโตกว่านี้ก็จะได้อยู่บ้านหลังใหญ่ๆเหมือนลูกพี่เขานะคะเนี่ย โตแล้วก็จะพัฒนาทำบ้านให้แบบเป็นหลังใหญ่นู่นค่ะ ก็จะอยู่หลังใหญ่กัน นี่นะคะ บ้านหนูอินดี้ ช่วงนี้บรรบรรยากาศอากาศเย็นมากเลยสบาย ตอนนี้หนูหนูก็อยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ บ้านน่าอยู่มาก แต่ว่าคนก็ไปอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลังมันเล็ก อันนี้ก็จะใส่ไว้ใส่นมให้เขา เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มกินนมเองแล้วเขารอไม่ต้องมาเหนื่อยตื่นป้อนนมตั้งแต่เวลาเขาตื่นเนาะได้ยินเสียง เนี่ยค่ะ เวลานอนเขาจะเรียกอีดอีดอย่างเงี้ยร้องก็ต้องไปป้อนนม แต่ตอนนี้สบายแล้วไม่ต้องตื่นมาสี่ทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามมาป้อนนมแล้ว นี่ค่ะ เพื่อนๆถามว่าทำไมถึงเปิดปล่อยแบบป้อนนมเขาบ่อยจัง บางทีก็อาจจะไม่ได้ป้อนแบบละเอียดขนาดนั้นเนาะวันหนึ่งก็ป้อนตอนเย็นแล้วก็ทิ้งช่วงแล้วก็นั่นทีเดียวเลย แต่ด้วยความที่ว่าของหนูจะเรียนแบบธรรมชาติค่ะ ในขณะที่เขาอยู่กับแม่ของเขา เขาสามารถกินนมหรือว่าดูดนมแม่ได้ตลอดเวลา หนูก็เลยใช้เคล็ดลับนั้นมาเพื่อมาเลี้ยงเขาเพื่อให้เขาได้กินนมเต็มที่ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ นี่ค่ะ บ้านเขาก็จะมีบันไดไต่ขึ้นมาชั้นบน เพราะเรารู้เลยว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอเขาเริ่มอยู่ตัวแล้ว อันเนี้ยเพิ่งเข้าไปอาจจะตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวพอตกกลางคืนเริ่มมืดแล้วโหวิ่งเล่นกันให้ควักเลย มีสะบัดซ้ายสะบัดขวา <laughs> ก็จะมีความน่ารักเป็นของเขาเองนะคะ นี่ค่ะ เป็นชั้นสอง เพราะว่าธรรมชาติของหนูนั่นคือโซนวิ่งเล่นไต่ไปเรื่อยอย่างเงี้ย เราก็ออกแบบให้เขาให้เรียบร้อยเลย อันนี้ช่างทำให้เรียบร้อยมากเลย มีบันไดไต่ขึ้นด้วย นี่ค่ะ เหล็กอันนี้ก็คือเราจะซื้อมาในราคาถูกนะคะ มือสอง ไม่แพงเลย หาซื้อง่าย นู่น โอ้ยนอนตื่นตื่นค่ะ ยังตื่นอยู่ นี่ได้บ้านหลังใหม่ ตอนนี้ยังตัวเล็กค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นาน ตัวก็จะเริ่มเต็มกรงแล้ว ตอนนี้อายุเขายังไม่เยอะเท่าไหร่ น่าจะประมาณพอเกิดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ห้า ก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันอะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปล่า ถ้าคำนวณไม่ผิดนะคะ นี่ค่ะ ก็โตแล้ว ประมาณยี่สิบสามวันแล้ว เกิดวันที่สิบเอ็ด พอดีคนรอจำวันที่วันนี้ไม่ได้ก็เลยคำนวณให้ไม่ถูก <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงหนูก็เลยจำวันไม่ได้ เพราะว่าเช้ามาก็อยู่กับหนูเย็นกับหนู ก็เลยไม่ได้คลุกคลีอยู่กับวันที่เท่าไหร่ แต่พอทราบ โอ้ วันนี้วันที่ห้านี่ อุ๊ยตายแล้ว วันนี้วันที่ห้าธันวา ก็ตกไปเท่าไหร่ สิบเก้าบวกห้า ยี่สิบสี่วัน นี่ค่ะ ยี่สิบสี่วันแล้ว อายุยี่สิบสี่วันแล้ว ดูขนเขาค่ะ ขนเขาสวยจริงๆ คนเรายังชอบเลย แฟนบอกว่าให้ป้อนจะได้จับเป็นคู่เลยป้อนนะ จะได้ขายง่ายอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงคอรอก็ชอบ เป็นคนชอบสีนี้รู้สึกชอบมากเลยค่ะ ชอบสีเขา ก็ขายไม่ได้อีกแล้ว ก็ป้อนทิ้งไว้อีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะสวย ติดทั้งพ่อติดทั้งแม่ จริงๆเขายังมีสองตัวนะคะ ทิ้งไว้อยู่กับแม่ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าโตขนาดไหนแล้วให้แม่เลี้ยง แล้วหนูก็เอามาป้อน สี่ตัว หนูไม่อยากป้อนเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีป้อนเยอะก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับเขาเนาะ การสัมผัสตัวเขามันก็จะน้อยลงกว่าจะแบบจะทำให้เขาไม่ได้รักเรามาก การทำลูกป้อนน่ะ จริงๆถามว่า อันเนี้ยหนูเอาออกมาตอนเขาอายุครบสิบเก้าวันแล้วนะ คือลืมตาแล้วหนูเอาออกมา แต่ก็จะทำเป็นโดยที่จะคิดว่าเชื่องเลยไม่ได้ เพราะว่าเอาออกมาตอนที่เขาลืมตาแล้ว มันก็จะทำให้เราไม่เหนื่อยและยุ่งยาก สามารถทำเป็นหนูที่เราจับได้เลยนี่ค่ะ จะอยู่เหตุผลที่เอามาปรับสภาพแบบนี้ เพราะว่าอยากให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี เอาไว้ให้ลูกค้าดู แล้วก็จะเก็บไว้ไขว้สายด้วย อันนี้คือเกิดจากการที่เราได้วางแผนแล้วนะคะ ว่าหนูจะเอาสายพุก เดี๋ยวจะหามาตัวเมียมาใส่อีกสองตัว แต่เป็นสายพุกนะคะ คือจะตัวดำไม่ใช่ฝรั่งหรือว่าออกเผือก จะจับมาไขว้สายไว้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ให้เขาคุกคีอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวให้ชุดนี้เขาโตสักหน่อยก่อน สักเดือนกว่า แล้วก็เอารุ่นเล็กเข้ามาใส่เพิ่มอีก เขาจะได้ตัวเล็กกว่าตัวผู้หน่อย นี่ค่ะ น่ารัก ไม่มีการตื่นด้วย ชินแล้ว <laughs> ชินเสียงก็ของคอรอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องทำเพิ่มมีถาดอาหาร แล้วก็ใส่นมเพิ่มให้เขานะคะ นี่บ้านเขา นี่ค่ะ เป็นแบบวงกลมค่ะ วงกลม นี่บ้านหนูมีประตูปิดเปิด นี่ประตูปิดเปิดในช่วงนอนกลางคืนค่ะ อย่างเงี้ยทิ้งไว้จนนั่นเลย เพราะว่าออกแบบใหญ่หน่อยให้เขาได้โตสักประมาณเดือนครึ่งอยู่ได้ถึงเดือนครึ่ง เดี๋ยวเตรียมอาหารให้หนูก่อนนะคะ ได้บ้านใหม่แล้ว บ้านสวยน่ารักด้วย มีหูหิ้วด้วย จะหิ้วไปไหนก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการบ้านให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทัน ต้องให้อาหารตัวใหญ่ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ